แค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะครับผมก็เป็นการสนับสนุนช่องในอีกรูปแบบหนึ่งแบบที่ไม่เสียตังค์ได้นะครับเชิญรับชมต่อได้เลยครับขอบคุณครับ
ฉันใส่ทุกอย่างไปกับ mana blast ลูกสุดท้ายนั่นหมดแล้ว ตอนนี้ฉันกำลังจะหมดสติ
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
เพราะคุณชายบอกว่าจะจัดการต่อ
พักให้สบายนะฮาเวีย เดี๋ยวฉันจะปกป้องเมืองนี้ให้เอง
บ้าเอ้ย นี่ฉันกำลังทำบ้าอะไรอยู่วะเนี่ย ตะโกนบอกเขาทั้งๆที่กำลังพุ่งใส่ไอ้กุ้งเวเนี่ยนะ หรือว่าฉันจะล่อมันออกไปที่ไกลๆดี แต่นั่นก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะไม่กลับมาอีก เพราะตอนนี้ชายฝั่งคีโมเองก็กลายเป็นรังของมันไปแล้วด้วย แถมมันยังฉลาดอีก มันอาจจะคลั่งขึ้นมาแล้วแก้แค้นเราที่เรียกนางเงือกออกมาก็ได้ ตอนนี้โพดองเองก็ใกล้จะถึงขีดจำกัดแล้วด้วย ฉันคงใช้เขาทำงานหนักกว่านี้ไม่ได้แล้ว
โพดอง ตอนนี้แหละ โพดอง
ฮี อา ฮีตอนนี้สิ่งที่ฉันต้องทำคืออะไรวะเนี่ย มีอะไรที่ฉันทำได้บ้างวะเนี่ย ก่อนหน้านี้ตอนที่ตัดสินใจว่าจะกลับมาช่วยเมือง เพื่อสิ่งที่ฉันลงทุนไป มีบางแผนที่ฉันต้องลงมือเองอยู่ mana blast ฉันเองก็ต้องใช้มันให้ได้เหมือนกัน แต่การจะใช้ mana blast ได้ มันต้องใช้วงแหวน mana ถึงสามวง แต่ตอนนี้ฉันดันมีแค่สองวงเนี่ยสิ
นี่เจ้าข้อความ ขอดูหน้าต่าง skill เทคนิคลับแก่นแท้แห่งอัสลาฮานหน่อย
ฉันต้อง up level ให้ได้วงแหวนสามวง
เทคนิคลับแก่นแท้แห่งอัสลาฮานวงแหวนคู่เลเวลสี่เลเวลถัดไปใช้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อาร์ พี อาร์ พี ปัจจุบัน หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง
บ้าเอ้ย ใช้หนึ่งร้อยเก้าสิบเลยงั้นเหรอ เยอะชะมัด แต่ยังไงก็ต้องอัพแล้วนะ <coughs> เดี๋ยวนะ เลเวลถัดไปใช้ สองร้อยยี่สิบ อาร์ พี เลยงั้นเหรอ เพิ่มเลเวลละสามสิบแต้มเนี่ยนะ บ้าเอ้ย ใช้เยอะชิบหายเลย
เทคนิคลับแก่นแท้แห่งอัสลาฮานวงแหวนคู่เลเวลห้าเลเวลถัดไปใช้ สองร้อยยี่สิบ อาร์ พี
ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้ว อัพซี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 
ฮะ เทคนิคลับแก่นแท้แห่งอัสลาฮานวงแหวนคู่เลเวลสิบเลเวลถัดไปใช้ สามร้อยเจ็ดสิบ อาร์ พี ว่าไงนะ อาร์ พี ปัจจุบัน สามร้อยสิบเอ็ด
ปะโถเอ้ย เหตุผลที่ตัดสินใจทำไปตอนนั้น แล้วไงฉันถึงได้มาห้อยอยู่อย่างนี้วะเนี่ย ฮะ โถเอ้ย หรือฉันจะใช้แค่ mana แทงมัน จากนั้นค่อยแหวกเข้าไปข้างในตัวมันอีกที
เออคุณชาย ความชื่นชอบที่ฮาเวียมีต่อคุณเพิ่มขึ้นบวกสี่ความชื่นชอบในตัวคุณบวกห้าเฮ้ออะไรนะ เทคนิคลับแก่นแท้แห่งอัสลาฮานวงแหวนคู่เลเวลสิบเลเวลถัดไปใช้ สามร้อยเจ็ดสิบ อาร์ พี อาร์ พี ปัจจุบัน สามร้อยเก้าสิบเอ็ด
เฮ้ย แต้มพออัพสามวงแหวนแล้ว
เทคนิคลับแก่นแท้แห่งอัสลาฮานเลเวลเพิ่มขึ้น เทคนิคลับแก่นแท้แห่งอัสลาฮานวงแหวนวงแหวนสามวงเลเวลหนึ่ง mana เพิ่มขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปตายไส้กุ้งเวเลย
ในตอนที่ใช้วงแหวน mana สองวง
เออนี่
โดนอะไรเข้าไปวะเนี่ย บ้าเอ้ย ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็แย่แน่ ฉันต้องยิงมันออกไป วงแหวน mana อีกหนึ่งวง ปกป้อง แล้ววงที่เหลือล่ะ ต้องทำอะไรนะ วงแหวน วงแหวนที่เหลือ เอามาปะทะกัน ฮี ฮี mana blast สามเท่า
โพดอง โพดอง เบล เบล ฮิปโป เออ โพดอง เออ ท่านโพดอง ท่านเบล ทุกคนปลอดภัยดีสินะครับ เฮ้อ ดูเหมือนเขาทำอย่างที่พูดได้จริงด้วยแฮะ ว่าแต่เขาทำได้ไงล่ะเนี่ย โพดอง โพดอง เอ๊ะ มีอะไรเหรอครับท่านโพดอง อยากให้ตามไปงั้นเหรอครับ เอ๊ะ ฮะ คุณชาย คุณชายลอย ไม่นะ บ้าน่ะ หัวใจเขา หยุดเต้นไปแล้ว